ไอ้ย่าเนี่ย
โอ้ยแม่งติดสัตว์
เฮ้ยผมเองผมเองอ้าว
เอ้ยแม่งติดอีก
ติดติดพี่เลยแหละ เฮ้ยติด
มัน มันตีหิต
อ้าวน่าสงสารเขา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 น่าจะเข้าไม่ได้
โอ้โหแม่งเพื่ออาหารกระป๋องมาวะเนี่ย
อาหารกระป๋องแต่ผมเช็คเขาชอบเรียกชอบเรียกอาหารไอ้นี่นะปลากระป๋องอร่อยดีมีประโยชน์ต่อร่างกา
เออ
<laughs> ปลากระป๋อง
ย อ้าวมาแล้วครับอ้าว นายนาย
อะไรจ้ะ
เขาเข้ามาก็เข้าไม่ได้ครับทำไงดี
นี่อาบน้ำหรือว่าอะไรวะเนี่ย
<laughs> วิ่งผ่านน้ำเหรอ
แบบแบบจุ่มแล้วเดินออกเลยอ่ะ
จุ่ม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 แล้วเดินออก มันเฟลอ๋อคือเขาเข้ามามันเฟลตลอดเลย โอ้ไม่เว้นตีไม่ยั้งสับไม่อยู่ หัวหายแล้วมันเอาหัวเก็บไว้ไหนอ่ะเข้าได้แล้ว
เออ
โอเคเข้าได้ละ
ต้องตี มีเรื่องเอ้าโอ้งี้มาเลย ใส่ใส่กระโปรงเลยมา
นี่ไหนอาบน้ำเลย
อืม
อาบน้ำอาบน้ำหรือวิ่งผ่านนะวิ่งผ่านนะ
ดีนะ
ไม่รู้สินะ
ก็ไม่รู้สินะ
แต่ที่รู้คือเอาข้าวมากินแล้วอ่ะ
เอาผ้ามาชุบ <laughs> เออพี่พี่เบนไหวป่ะผมรัว
อ้าวเฮียตายไอ้สัตว์
ใจเย็นดิพี่ใจเย็น รอรอให้เลือดมันรีก่อนก็ได้
แม่งปอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียไฟฟ้า
ไฟฟ้าผมเองแหละ ของเขามันดีจริงครับ ขึ้นรถไหมครับขึ้นรถไหมครับ แค่ ผมแค่ขึ้นเออ เจ็ดบาทครับส่งทั่วไทยครับส่งทั่วไทย
สามบาทห้าสิบใช่ไหมขึ้นรถอะค่ารถอะ
เจ็ดบาทครับไม่ได้ อ่า
ไม่ได้สารนะ
แต่ค่าลงสามร้อยนะ ค่าเกินเจ็ดบาทป่ะ อ่าคนจะขึ้นไหมครับ
เฮ้ยขึ้นด้วย ไปกันเลย
เวทอยู่โน่นนะ
ขับดีๆนะเว้ย
โอ้โหผมเสียมาจากฟาคายสาม
เฮ้ยไปไปไหนอะ
ฮะ ใช่ทางนี้เหรอ
ไปไหนอะ ไม่ใช่
<laughs> ไปเราเวกันแล้ว
เอาเหรอ อ๋อ
ไหนไหนวะ
เวทนี้ก็ไม่บอกพี่น้องชาวไทยอะโถเอ้ย ถอยถอยถอย โอ้โห
พี่น้องชาวไทย
ไม่ได้นะเกมนี้ ฟาคายสามนี่
คุณคิดว่าทรงผมแบบที่ว่า อันนี้โกนตรงอันนี้ตัดตรงกลางออกแล้วก็ข้างหนึ่งย้อมผมเป็นสีแดงอีกข้างย้อมผมเป็นสีเหลืองแล้วตรงกลางเป็นสีขาวคุณว่าจะเท่ไหม
ไปเลยเด้อ ก็น่าจะเท่อยู่ครับ
ฟาคาย
ฟาคายสาม
ไม่ชอบเล่นเขาชอบเรียกว่าฟาโคยสาม
มา
<laughs>
คลิปติดเลทพี่ใจเย็น
เฮ้ยส่ง quest แล้วว่า
ได้อะไรอ่ะ
ไม่เห็นได้อะไรเลย
คลิปนี้แม่งสิบแปดบวกเกินแล้ว
มันจะคุยต่อแล้ว อ๋อได้ เมคิดอันใหญ่
สงสัยต้อง
เฮ้ยสิบแปดบวกก็แล้วแต่มันมันมันอยู่ที่วิจาร
แล้วมันก็ขายของให้เราไม่ใช่เหรอ
ณญาณเว้ย่
ใช
สงสัยผมต้องใส่สิบแปดบวกตามไปด้วย
งั้นอัปเกรดมันเด็กกดตัวแท็บแล้วก็อัปเกรดมาเลย
เฮ้ยพี่ทำอะไรเอ๊ะเอ๊ะโอ้เอ๊ะเสียง
<laughs>
เสียงไหม เสียงไม่คนหน้าคอมเลยทุย
เฮ้ยเดี๋ยวไปซื้อนี่ก่อนดิ
คืออะไรพี่เอาไปซื้อเลยอย่าผมเฝ้าให้ ไม่ใช่นั่งกลายเป็นซอมบี้เลยนะ
ทำการอัปเกรดเอ้าไอ ไอผู้หญิงสีดำนี่แม่งเกะกะจริงๆเลย
เย่ใช้มีดได้แล้ว
ซื้อซื้อซื้อของจากไอ้ เรียกว่าไอ้อะไรวะไอ้ไอ้สิ้นหวังอ่ะเนี่ย
สิ้นหวัง เรียกชื่อมันก็ได้
เออแม่งนั่งกอด <laughs> มันมันนั่งกอดเข่าอ่ะ
เขาเหงาเขาเหงาตูดเขาอยากต้องเขาต้องการฮีโร่มาแทงตูด
เออ เลยเรียกแม่งเลยเอ็ก เรียกไอ้สิ้นหวัง
<laughs>
เขาสิ้นหวัง
แต่ว่าแม่งวันวันแม่งแม่งนั่งแต่กอดเข่าแม่งไม่มีชีวิตแม่งไม่มีหาอะไรดีสักอย่าง
เขาว่า <laughs> แม่งไม่ยืนจะจะยืนก็ไม่ยืนนะนั่งอย่างเดียว
มันมีบั๊กนะแม่งยืนขึ้นเลย มันยืนขึ้นเลยพอยืนขึ้นมันก็ยืนเลย
<laughs>
เฮ้ยโอ้โหลอยอื่นเลย โอเคแอดแอดหมดเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนโอ้โหแป๊บเดียวเพื่อนจะเกิดจะจะจะสี่ร้อยแล้ว ผมรับสูงสุดได้แค่สี่ร้อยอ่ะ
add ใครมั่งอ่ะผมไม่ได้ add นะ
ผมผมแอดไปหมดแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวไปรับไปรับของ ไปรับ quest เพิ่ม
แต่ละคนมีเกมดีๆทั้งนั้นเลยนะ
<laughs> ส่วนผมเกมเยอะสุดอะ
เอ็นไอแรก โอ้โหไม่เอาแยะโอ้โหเพิ่งจะเพิ่งจะใส่เมื่อกี้ สี่สิบเอ็ดโอ้โหพี่น้อง
นี่ก็เปลี่ยนอาวุธใหม่ได้แล้วเพราะอาวุธตอนนี้เบาเกินไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ซอมบี้เริ่มโหดไงครับแค่นั้น ทำอะไรกัน อุ้ยอะไรข้างบน
ผมจะเปิดกล่องอะ
อะไรระเบิด
ข้างล่างข้างล่าง
อ๋อครับ เอาพี่เป็นไปไหนวะ โอ้ โอ้ เฮ้ย น่ากลัว
อ๋อโดนด้วยเหรอโอเคโอเค
เออเออ เออ ถอย
เจอมันยัง ยังขึ้นไปไม่ถึงอีกเหรอ
ครับยังไม่ถึงเลยเนี่ย
<laughs> เดินขึ้นเดินลงอยู่นะจะถึง
<laughs> แกล้งเพื่อนนี่แล้ว เฮ้ย โอ้ย เทปเทป
เจอยังมอส อะไร
เทป
Let's go there.
We knew we couldn't stay with Doctor Kessler. We asked him to come with us, but
เจอมอสยัง
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
Need some food?
he's determined to stay.
จะไปชี้ได้ไหมแอปเปิล
แค่ แอปเปิลเอง
Maybe we can send help for him once we reach Henderson.
นี่นี่มอสมอสอยู่ นี่มอสใต้เตียงเนี่ย โอ้โหทำตีไม่
There's a military base there, and if there's anywhere that's still safe,
ซ่อนต้องใส่ ต้องใส่โป๊ะ ลบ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 
that's probably it.
เฮ้ย ตรงนี้มันมันมีอีกนี่โอ้ยเป็นกล่องนี่นี่ว่า
The rain has been steady.
จริงๆที่นี่มันทำ
Oh, it is coming down harder, and the river
quest สำหรับเอา mod ชนิดหนึ่งนะ
is starting to rise.
ที่มันต้องมาเอา flare กันตรง เนี้ย
We're all worried the road will wash out before we can make our way there.
เออก็ ดีนะ
Oh, the mosquitoes are eating us alive. Tom seems feverish,
อืมปาไปทำ quest ด็อกเตอร์ ต่อปะ
and I see how the others are looking at him.
โอเค
จะเล่นถึงกี่โมงกันครับ เนี่ย
He says he hasn't been bitten, but
ตอนไหนก็ได้ครับ
this is clearly a bloodborne disease.
เพราะผมก็ หา
Couldn't it be transmitted by mosquito?
ก็ปิดเทอมไปแล้ว
I mean, why would it be any different from malaria or West Nile virus?
หาที่ เรียนอยู่
เรียนพิเศษอ่ะ
เปล่า ครับ
And if that's true,
เรียนปอตรีต่อ
we all might have it, and
ปริญญาตรี
any one of us could turn at any moment.
ครับ
แล้วไม่พิเศษเหรอ
หืม
ไม่ฝึกพิเศษไม่เรียนพิเศษก่อนนะ
โอ้ยหน้าตาอย่างผมไม่ไม่ไม่ควรฝึกไม่ควรเอา ขี้เกียจเรื่อยๆเปล่าไม่มีไม่มีตังค์
<laughs> เปลืองตังค์นะ
เรื่อยๆครับชีวิต
ชีวิตเรามันต้อง
ศักดิ์ศรี
หันให้ขาดครับ
ตัดให้ขาด
อ่าเรื่อย
ชอบชอบชอบ
ตัดไม่ขาดหรือตัดให้ตัดให้ขาด
ๆตัดให้ขาด <laughs> อ่ามันต้องเรื่อย
อ๋อกรรไกรก็ได้ตัดชึบชึบชึบ เฮ้ยเข้าแล้ว เฮ้ยด็อกเตอร์ ฉันมาเอาของ
ตรงนี้หนังสือ
Yes thank you
Hmm, this is an article about Marcus's research in biology.
ไม่มันเป็น quest
ด็อกเตอร์
อันนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยมีไม้กอล์ฟด้วยโอ้ย
Come on, Daddy needs some new shit.
ต้องไปปัง หญ้าเก็บแป๊บ นี่ครับผมจะไปปังหญ้าแล้ว เอาเถอะ ข้าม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  เรามาเน้นแล้วในเรื่องพอเล่นจบไปแล้ว
อันนี้ตรงนี้นะ
เฮ้ยโอ้ย
The hell?
อู้อย่าเบียดอย่าเบียด
All right, I let you in. Now tell me what. Most of my squad is dead.
มันเป็นเทปนี่หว่า
All right, I let you in. Now tell me what you want.
ครับ
จอห์น part ห้า
Johnson was attacked by this
เนี่ยผมยังเก็บไอ้
abomination.
พวกนี่ไม่
Murphy put a bullet in him as he screams There aren't any tunnels.
หมดเลยมันเลยมันเลยไม่ปลดล็อก achievement ให้
Now get out of here.
ต้องเปิดต้องต้องต้องเดินฮะเดินทั่วเลยฮะ
ต้องเก็บ quest ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่
I came from the
ไอ้
ผมก็
jungle full
เทปเทปอะไรไม่รู้
ทำอยู่
snarling like
หนังสือพิมพ์ไอ้อะไร
Miller
มัน
panicked and ran into a whole mob of them.
ถ้าเก็บ ครบมันก็จะปลดล็อกให้
They fell on him like rabid dogs, tore him to pieces.
อันนั้นได้หมดแล้ว
Jesus Christ. Barely made it out
ชิส
หนังสือพิมพ์ทั้ง mod ทั้ง
alive.
quest อะไรต่างๆ quest ย่อยได้มาหมด
Bitten on the shoulder, and the others
แล้ว
อ่าฮะ
were sure the infection would take me as well.
การเล่นการเล่น
เมื่อก่อนผมกลัวนะ
Soon after we went to sleep,
กลัวว่าตกข้างล่างแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้น
Jenkins tried to murder me.
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นี่อะไรเนี่ย
I had no choice but to shoot the bloody maniac.
อืมผมลงไปข้างล่างเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นทดลองดูแล้ว
นี่คือพิพิธภัณฑ์ที่คุณต้องลอง
Everyone's scared to death. At this point, I think our
เฮ้ยไม่ ต้อง
ผม
only option is
กลัวพี่
ชอบลงมาหากล่อง
Henderson.
ผมมีไม้ กอล์ฟครับผมจะปังหญ้าแล้ว
At least there's a military base there.
ผมกำลัง
Most of our families are there as well.
แม่ เพิ่มเพิ่มยาแดง ตี กะตีแรง
I just hope the city's still safe.
ขึ้น อืมต้องใช้ไม้
จริงๆแล้วผมมาที่นี่เพื่อหามอสนะเนี่ยเพราะที่นี่มันเคยมีมอสอยู่
ทางไหนวะ
ไม่รู้
โอ้ยไม้กอล์ฟไม่ได้เรื่องเลยเฟี้ยงทิ้ง ต้องเจอหมัด
จุดจุดอ่อนของไอ้ผีพวกนี้คือถังแก๊สมันอะสนุก พอยิงระเบิดอะตู้ม
ใช้เพื่อยิงยิงถังแก๊สไงครับมันก็มันก็จะระเบิดอ่ะ
อืม
ไปขึ้นกันดีกว่า
มีมีมอสป่ะแถวเนี้ย
ไม่มีไม่มี เคยมาหลายรอบแล้วหาไม่เคยเจอ
มาขึ้นมา
ถ้าเดินขึ้นอย่างเงี้ยนะ ดูเขาสิ
ทำไมมันขึ้นโอ้ยมัน
เอาระเบิดยัดตูดหน่อยดีไหม
บันไดมันสูงจังวะ เฮ้ย
เอาระเบิดยัดตูดหน่อยไหม
เฮ้ยพี่เบนทำไมบันไดมันสูงจังวะ
เอาบาซูก้ายัดเลยแล้วกันนะ
โอ้ไปโอเคถึงละเออ แม่ทำไมมันไกลอย่างนี้
เอาขึ้นเลย Lady first
ทำไมไม่ขึ้นไม่ได้วะเนี่ยแม่งติดเว้ย
ขึ้นได้ยัง กดวิ่งกดวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นอ่านั่นแหละ
ฮู้ แม่โจ้
โดนตกมา
โอ้ย <laughs> เจออะไรไม่ขึ้นไป
ขึ้นไปดิ
โอ้โห
ขึ้นไป
ไอ้เดี๋ยวผม ดากูน้องให้
ตาย เออเดี๋ยวช่วยก่อน
ยิงทีมันก็ระเบิดดิ ดากูน้องเต็มเต็มเลย นี่ อืมโอ้โหไม่ตาย เฮ้ยทำไมไม่โดนนะ
เฮ้ยผีบินน่ะเก็บให้ด้วย
เอ้ยผีไหลผีไหล โหไหลไม่นู่นเลย ไม่อะไรอยู่
นายตัวที่มีพิษน่ะใช้ไฟอ่ะง่ายสุดแล้ว
ใช่ไฟง่ายสุด เดี๋ยวผมเก็บให้ครับ ที่เหลือเคลียร์ข้างบนไปเลย
อ่าเอาเลย
I'll take that reagent.
ครับครับครับ
ก็จะเอาดากูนอฟยิงอยู่ผมยิงยิงยิงโดนแล้วก็ไม่ไม่เป็นไรเลยนะ
อืม
ไม่รู้มันโดนมันมันโดนบั๊กไม่ไม้อะไรบั๊กอะ โหเงิน ก็จะได้อยู่
ลงไปข้างล่างเก็บให้ด้วยนะซากอ่ะ
เก็บแล้วครับ อืม โอ้โห ต่อยกันยิก อือหือบินมากับพี่ตูน
โอเคได้ละ
เก็บเก็บเก็บ เก็บ
No, that one's mine.
ในข้างล่างตรงนู้นนะยังไม่ได้เก็บเลยนะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเก็บได้ ไอ้ข้างล่างผมเก็บแล้ว
I'll take that reagent. That's the last one. Time to haul ass.
อ๋อเก็บแล้วนะโอเค
โอเคครับแน่แน่ส่งมา
เอามา
อ่า
แม่งห้อยอย่างนั่นเลย
ภูมิใจเสนอ
ตุ๊บ
ไปก่อน
เย้ ด็อกเตอร์ผมเอาของมาให้
No, that wasn't part of the deal, Doc.
ของอะไรอ่ะหลาน
You handle that.
อื ม
I will feel a little prick.
ก็จะได้อยู่
Nothing to worry about.
แม่
Do this task for me and the med is
วันนี้มาใหม่
ตันกันนะ
yours.
ได้ลูก วันนี้สวนสัตว์ปิดแล้ว
See, that wasn't so bad, was it?
<laughs>
If I had a little sweet, I would give you one.
โอ้แปลมั่วไปเลยสวีท
Something else, Doc. You know that?
รองเท้าไม่ไม่ใช่ เก้าอี้นั่งได้
ทำ
Just merely trying
ปะเนี่ย
ไปทำลายเขาของเขาอีก
to lighten the mood. It will only take a moment to prepare the sample.
หรือจะสร้างยารักษาโรคยังไงวะ
อย่างน้อยหลานก็ อืมก็ใช้ได้ แล้วกระต่ายลุงไปไหนวะอะไรนะ เก็บซะเรียบเลย
This is truly astonishing.
ทำไมถึงทำอย่างนี้
อันนี้มันเลาะยาเมื่อไหร่มันจะเสร็จวะเนี่ย
I've got your results.
เออ แล้วมันหมดคุยเลย
You are completely resistant to the virus.
เออได้แล้ว มา
Yes, I knew that.
เราไปท่องโลกกันต่อดีกว่าครับ
I hope it's something good.
เดี๋ยวต้องเอาปืนสตันกันกับมันก่อน
อ่าแบบ of the two อะไร Tunis อะไร
Tunnel
Thank God I was beginning to worry.
แผนที่จาก อุโมงค์
Did you get the map from Kessler?
Yeah, I got it.
เย
จะ
Tunnels sound like they might be
้
อ่าจะว่าไปถ้าเกิดเข้าไปใน
a bitch, though.
อุโมงค์มันจะมี
You can fill me in when we meet up.
quest ของไอ้ด็อกเตอร์นี่อีก quest หนึ่งนะ
Where are you going now?
เออมีเหรอฮะ
เออนั่นแหละ
See if I can find a tunnel.
มีมีมันจะมี
นี่
quest ของด็อกเตอร์นี่
Right.
มันจะต้องให้รอให้เราเข้าไปในอุโมงค์ก่อน
อ๋อมันคือให้หาไอสารเคมีนี่ไงไอไอไอเขาเรียกชัช Charger แต่แต่เกมนี้มันเรียกตัวอะไรไม่รู้
Charger
Charger
แขนเดียว
ทำไมเราผมแม่งจำมาจากเลฟเฟอร์เดนหมดอะแม่ง
ผมก็มีได้มาตอนฟรี
กว่าแล้ว <laughs> อันนี้ผมซื้อราคาเต็มไงเล่นมาปีสองปีจะสองปีแล้วมั้งอะ
แล้วมันก็จู่ๆก็มาให้ฟรีเลยทำใจลำบากใช่ไหม
ก็ถือว่าดีไงครับเออมันเป็นมันคือมันสิ้นปีมันก็ให้ฟรีก็ดีอย่างแต่ถ้าคนเอาไม่ทันก็ไปนั่งซื้อใหม่ลูก
อ๋อ
เออ แต่ซื้อเกมแท้ก็ดีฮะ
อ่ะ รับมาเลย
มาแล้วจ้า อ้าว อ๋อไปแมปง่ายกว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พี่เบนโอเค
อ่ะ
ไม่น่าอ่ะตามสบาย
เจอระเบิดน้อยนา
เอาไปกิน
ผมว่าช็อกระระเบิดช็อกดีกว่านะหรือไม่ก็ sonic อะ sonic bomb จะดีกว่า
แน่นอน เฮ้ยวิ่งวิ่งโอ้ยเกือบ น่ากลัวระเบิด
Pretty impressive.
เฮ้ยโซนิกบอมมาดีสุดแล้ว
อันนะ เน้นโอก ผมจะโอ้ออก
โอ้โห
ตรงไหนอีกไหมมีตรงไหนอีกพี่พี่พี่เบนลงผมเร็ว ปลาน้อยหนาไปแล้ว เอาน้อยหนาไปกิน
Runner มาแล้ว
เอางี้เลยนะ เออแก๊ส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 
แม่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 
ตูม
Runner Runner
เฮ้ยเวแล้ว runner มาไอ้ตายเลย runner ใช่ไหมอย่างนี้มาเลย run runner ไปไหน runner นี่มาเลย เอาไปไหนวะ runner ตี ตีไม่โดน
มาข้างหลังแล้วเนี่ย
โอ้ยมึงขึ้นไปทำไม มึงต้องกลัวความผิดพลาดสิ โอ้ยเวละเวถอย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 ด้วยถอย เออ
ใกล้ตายเนี่ย
เย้เตะนี่
โอ้ ดอกของดีมากเลยเนี่ยขวาน
ใช่ หกสี่
Follow me.
ป่านฟ้าหน้าดำ
<laughs> หน้า
ตึ
You might find this
มันนี่ดำ
ดึนตึดึน
interesting. Something interesting here.
สมัยนี้
Take a look. I know the way.
อ๋อนั่นหนู
<laughs> โอ้มีรีวอลเวอร์ด้วย
ใช่ ระเบิดฟรี
How's the entrance? Is it accessible?
ไม่ปืนพกนี่วะ
รีวอลเวอร์
The crypt is full of
นึกว่าแมกนัมมันเนี่ย
<laughs> รีวอลเวอร์ magnum ก็มีแต่ว่ามันจะ drop เฉพาะอยู่ในกล่อง
ข้ามาแล้ว
ไอ้อันเนี้ยแม่งเป็น bug เนี่ยไอ้รูปตอนเนี้ยมันเป็น bug
Come on, Wayne. God damn it.
ลูก เอ้ยกำลังสไลด์เลยอ้าวไม่
เนี่ยดูดิเนี่ย เนี่ยถ้าวิ่งไม่จะโดนกัดเลยเนี่ย
อ้าตายแล้วโดนกัด
แต่เลือดออก
Jesus, that was close.
ขึ้นรถ เร็วไปขึ้นเรือ
You good?
<laughs> คือเรือเลย อยู่โอเค
ไม่ทิ้งมีดนี่ไม่กลัวโดนคนเลยเนี่ย
เหยียบมีดด้วยไม่กลัว บาปด้วย
Okay, Trevor, get us out of here.
ปังเอ้าเว้ยเฮ้ยคันเร่งคันเร่งมึงจับผิดละ
แม่งไม่เลี้ยวเลยอ่ะ
ดู ไม่เลี้ยวเลย เนี่ยเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว จับเอ้ยจับจับเอ้ยจับจับโอเค ลงทีน้ำกระเด็นเลย
สามเอฟเฟกต์ โอเคไปเปิดกล่องใหม่ดีกว่า
อืมก็ใช้ได้อยู่ โอ้โหระเบิดเต็มเลยโกโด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  ไว้ระวังระเบิด
ที่มีปั๊มระเบิดขายอ่ะ
แน่นอน แต่ถือว่าใช้ได้ดีนะ เอาไว้เนี่ย ตอนซอมบี้มา ตูมตูมตูม
Why am I the only one doing this?
ตูมตูม
ต้องวางกับดักไว้แล้วพอคนเข้ามาแล้วมันก็จะทำงาน
และอย่างเดียวครับ ใช่
Barricade.
แต่ไอไออีกแบบหนึ่งอ่ะโหแรงกว่าไอ้นี่ ซี โฟ อ่ะธรรมดา
อะไร
ชื่ออะไรไม่รู้ที่มันเป็นเหมือนลูกเป็นลูกมันมีเชือกด้วยอะใช่ไหม
Ready for any contingency. It's the only way we're getting through this.
น่าจะแรง กว่า
We need to be ready for any contingency.
ไอ้รูป ที่ว่าเป็นเหมือนกับมี อะไรวนๆน่ะเหรอ
It's the only way we're getting through this.
ใช่ใช่ มันน่าจะแรงกว่าแหละ
แต่ผมคิดว่านะโดนลูกไหนก็ตายทั้งทั้งนั้นเนี่ย
อ่าฮะใช่ไม่ใช่แข่งเรือยาวเลย
อ๋อชนต้นไม้
ต้นไม้แล้วมันต้นมะพร้าวพี่ นี่มันแข่งเรือยาวเหรอเนี่ย เอาเลยพี่แซงเลยแซงเลย
ถึงแล้ว
เอาถึงฝั่งแล้วโอ้ ถ้าเดี๋ยวถึงแล้ว นี่มันวิ่ง วิ่ง
เออนี่ไง quest ที่เนี่ยมันมี mod ให้
ไปไหนจ้าไปนำไปหน่อย
quest ที่เนี่ยตอนแรกยังไม่มี mod แต่พอหลังจาก quest นี้จบปุ๊บมันจะมี quest mod ให้ทำ
เอว เอวช่วยด้วย
อืม
Come on here
เป็นไรตายกันเหรอ
ระวังมันปามีดนะโอ้โหเกือบโดนละ ไปไปถอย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  Come on here
I hope it's something good.
back up back up back back เจ้าไรของคุณเพคะ อ๋อนี่มันไอ้นี่นี่หว่า
เอ็นพี ซี
เอ็ม ซี
Hey,
เคยมาแล้ว
my name is Mia.
อืมนี่แหละไอ้ตัวเนี้ยดี
Perhaps I can help.
You see that? I found the.
หวัดดีคุณมีตระกูลต้องการอะไร ครับคุณ
Why not?
Hey, I found the chopper.
เอ่อ
Look inside.
เฮ้ย
There's got to be something we can use.
เฮ้ยควาน
The guns are here as you suspected.
ไปตกใจทำไม
All right then. Come on back and get this party started.
ใจเย็น
ข้างในมีของให้เก็บเยอะเลยเนี่ย
โอ้เก็บให้หมด ฟังหมอลำไหมครับมีวิทยุพอดีเลย เฮ้ยเท ป
Let's go there.
เก็บ
<sighs> We lost one of our group last night.
เขารีบวิ่งกลับมาเลยฮะ
Bill. He was sleeping right by the fire when he was attacked.
ต้องเก็บให้ หมดอย่าให้เหลือครับต้องเอาให้ได้
She looked like an old woman,
achievement ให้ หมด
but she moved,
อย่าให้เหลือสักแม้แต่อันเดียว
she moved so fast. Half her left arm was gone.
เก็บให้ หมด
You could see the bone,
ความสำเร็จของเราจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
white in the firelight. And she made the most
ใน
terrible growling, gurgling sound.
เต็นท์มีไหม ทำไมผมเข้าเต็นท์เข้าเต็นท์นอนไม่ได้วะ
Blood ran down her face, and she still had
อี
เข้าไม่ได้ หรอก
Bill's flesh in her teeth.
น่าจะเข้าได้นะ
Zico hit her in the head with a shovel. But she got up again, and he hit her again and again until finally he...
เย้
He had a decapitator. She looked like she was seventy years old.
เราต้องใครหา อ่าเจอละ
Most of her clothes had been torn off.
Hey you
<sighs> Some say it's kuru, that cannibal disease, but how is that possible?
โอ้ แม่ง คนเคอรี่นี่ว่า
These people are dying and they are resurrecting.
เล่นฮอแฮมเตอร์ ฮอฮอ
Well, Bill, he was Catholic,
โยนลงไปเลย
ไปแล้ว
and he was afraid the disease would take him, and
แล้วเสียงค ริ๊กคริ๊ก
he didn't want to become one of them.
คริ๊กแม่ง
So he grabbed Gabrielle's
เสียงปืนมัน
ข้างบนนี้มีอะไรวะ
shotgun and put it in his mouth.
ไม่มีแล้ว
And
ไม่มี
oh, the sound was so loud.
มันแค่ ตอไม้อะ พี่จะไปเก็บของพี่จะไป เก็บลูกมะพร้าว
We knew it would attract other infected, so we ran.
กินน้ำเหรอ
<laughs>
Into the dark, into the jungle.
ไปกันได้แล้ว
เฮ้ยในนี้มีรูอะไรด้วยวะ
ได้
ไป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 
There aren't very many of us left.
มีรู้ด้วยเหรอเกมนี้
อ่ามีรูมีรู
โอเค
มันดีที่มีรู
โอ้โหโฆษณาขนมกันแล้ว
มาผิดทางว่ะ ไปตัวตัวดูเด็กไม่ไหวหรอก
ระเบิดจ้า
ช่วยด้วย
เป็นไร
<laughs>
มีผมอยู่ตั้งคนลองจากที่ผมสิครับ
ก็เพราะเป็นเองไงแหละเลยทำให้ระเบิดตายมา
The bag the bag
ข้างหลังข้างหลัง
โอเคโอเคโดนถังแก๊สไปแล้วทุกคน นี่จะรีบรีบจากมันเลย
<laughs>
เอ๊ะผมโยนระเบิดไปให้ ไปไปเลยโอเค
มันยังมาไม่ถึงเลย
อ้าว ระวัง อุ้ยมันมันอย่างนี้นี่เองรอเลยครับเธอ อุ้ยเป็นเฟซแบบแล้วใครทักเฟซดิ้ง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 ตลอดเลย เฮ้ยหมูหมูหมู
ไปครับสาวทักเฟซอ่ะ
หมูรวดโอ้ยหมูหมูยิงเข้าแล้ว ยิงเข้ายิงเข้า ยิงเข้าบูเชอร์
อืม
ตรงไหนวะ นี่เป็นบอลที่ด้วย โอ้มันตามโย เฮ้ยไม่ได้ เอาไม่มาไปกิน
กระสุนหมดละแกตลิง
ไม่เป็นไรผมมีน้อยหนาครับ ไอพี่เบนลบลบผมปาน้อยหนาไป นั่นไงกูว่า
เอาตาย
ทันไหมทันไหม พี่เบนนี่ตอนนี้ไม่ดังเลย คิดว่ามันเป็นเป็น สงครามสงครามเย็นแล้วกัน
สงครามซามูไร ซามูไรชอบไฟด้วยตัวตัวครับ
แน่นอน มาตรงนี้ไหม
ตอนนี้มารอบตัว
มาทางซ้าย ข้างหน้ามาแน่นอน หวยล่วงเลย
มันมารอบ
ปืนมา ปืนมา
<laughs>
ตายแล้วบวกอือไอ้ตัว ไปไปก็
สิว
ไปก็ ไอ้สิวไอ้วัวสิวเอาหาย
<laughs> สิวหายแล้วเหรอ <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาแล้ว ไม่ทัน
ปล่อยผมว่าปล่อยให้เต็นท์พังแล้วรอให้มันเข้ามาเยอะๆดีกว่าแล้วค่อยบวก
มันเยอะ น่าจะได้อยู่ โอ้ย เจ้า บ้าไปแล้วมันบ้าไปแล้วมันมีมุ้งลวดเข้ามาแล้ว ตายแล้วมุ้งลวดบวกไม่พอต้องไปบวกเก้าเว็บที่มัน
เพื่อนโดนกัดแล้ว
ต้องไปบวก ต้องไปบวกปีกนกให้มันนะเนี่ยไม่ได้เลย มันจะช่วยดูดดูดเหรียญเงินได้เหรียญเยลลี่ให้มันอ้าตายเลย
นอนอีกแล้วครับ
นอนกันเลยครับ
ไหนเอาเฮ้ยเดี๋ยวดิรอก่อน ไม่บอกวะ
เออเราซีเรียสแล้ว ถึงจะเริ่มช่วยนี่ละต้องใช้ คุกกี้ซอมบี้ จะได้เพิ่ม
คือผี ปืนขึ้นมาสาม
แม่หมาไปคุกกี้ โอ้ย โอ้ยเยอะไปไหน โอ้ยโอ้ยเต็ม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  ตัวสี่
ผมหลุดไปเมื่อกี้นี้สินะ เมื่อกี้ที่ผมหลุดไปใช่ไหมเนี่ย
แม่โจ้คนล่า ถ้าไม่ไหวถอยได้นะผมใช้เป็นร้อยสไนก่อน โอเคเคลียร์
มันตายแล้ว
เย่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 เหลือสอง ไอ้อ้วนหนึ่งครับ
เมื่อกี้จู่ๆผมก็หลุดไปใช่ไหม
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนมาอ้วนมาอ้วนมา ตีนี้มาไอ้อ้วนเสือ อ้วนมา
ฮัลโหลฮัลโหลไมค์ผมเสียป่ะ
เฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินครับได้ยิน
อ๋อนึกว่าไมค์เสีย
ได้ยินครับได้ยิน
โอเคจบละ
มาหรอกเสียงเสียงเสียงไอ้ไอ้นั่นนะแม่งกลบเสียงหมดเลย
อ๋อ ไอ้เด็กเรียนที่สั้นน่ะ
ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ ใช่มันลั่น มันดัง ต้องตีให้พัง
Holding up about as well as you'd expect.
มารับรางวัลดีกว่าครับอุ้ยเป็นอุ้ยอุ้ยดีกว่าปืนพก ขายทิ้งขายทิ้ง
ดีกว่าปืนพก
ขายทิ้งเลยขายทิ้ง
มันก็ปืนพกเหมือนเดิมอะไร
มันมันไอผมใช้ลูกโม่อะ
อ๋อรีวอลเวอร์ แต่รีวอลเวอร์มันยิงทะลุนะ
ไม่เอาไม่สน <laughs> ของดีใครๆก็ชอบใช้คุ้มอย่าเขางอน อยู่ไหนวะ
เอาบาซูก้าไปใช้ไหมมันบอกว่าเวลอะไรก็ใช้ได้
โอ้ไม่เอาครับโหระยะอย่างนี้ยิงในถ้ำนี่เหมือนจะจะนี่นะโดนโดนโดนด้วยกันหมดเลย
The water's all pumped out and the entrance is wide open.
ยอด อ่าทางออกใต้น้ำเปิดแล้วเราจะไปดู เราจะไปดูปลา
ทำ quest เมืองนี้หมดแล้วเหรอ ก็ทำ quest หมด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปก่อนนะว่ามันไม่ไหวแล้วเหนื่อย
โอเคงั้นก็ save ไว้ที่นี่แหละ
แล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวพักก่อนแล้วกันโอเคครับเจอกันใหม่ครับ
เดี๋ยว part หน้าเราเจอกันนะครับ
ครับผมสวัสดีคร
โอเคครับมาเจอักัน
บ
part หน้านะครับผม
สวัสดีครับ